สวัสดีครับวันนี้ครูเปิ้ลสอนเลขนะครับผม
จะเป็นผู้ชายแท้ นั่นน่ะมันเฮียมันเฮีย
ฝากช่อง YouTube ครูเปิ้ลสอนเลขนะครับ
เฮียเขามันค่อย ค่อย
วันนี้เราพานักเรียนออกมาเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับประเพณีท้องถิ่นนะครับซึ่งวันเสาร์นี้บ้านขามป้อมของเราจะมีบุญกฐินวันเสาร์ที่สิบเจ็ดตุลาครับ วันเสาร์ที่สิบเจ็ดตุลาบ้านขามป้อมจะมีบุญกฐินนั้นนักเรียนมัธยมก็เลยออกมาเรียนรู้หนึ่งประเพณีบุญกฐินสองการทำขนมใส่บุญนั่นก็คือการห่อข้าวต้มโดยได้รับ
ไอ้สิไปตองมัน
ความอนุเคราะห์วิทยากรจากคุณแม่หวานใจพงคำผายอสมหมู่หกบ้านขามป้อมนะครับ เป็นวิทยากรประจำวันนี้ครับสอนทำข้าวต้มอ่าเรามาดูอ่า
อีกมาหนึ่งเพราะว่า
อันนี้กำลังสอนอยู่
นี่ที่เขาว่ามัดสองตอก
เด็กๆเด็กๆกำลังหัดทำข้าวต้ม
ไปเลยไป
อ่ามาดูกันเลยครับ ครับผมตอนนี้ก็เริ่มห่อนะครับ น้องน้องเอ็ม น้องเอ็มจะเป็นข้าวต้มไหมกับน้องวิวนะครับ
ไอ้ เอา
อ่า
อีจี
ห่อได้ไหมล่ะ
นี้น้องแบม
ไปตองกับสีบ่ซ้ำกันโอ้นอ
น้องไอซ์ครับโอ้โหตอนนี้นะครับ
ของย่ายใจคืองามของหนูก็คืออีหยังนี่ล่ะ
ได้แล้วสองโคม
เฮ็ดให้มันพยายามเฮ็ดมันงาม
นะครับ
มันสีกใบตองบ่ซ้ำกันแหม
สีใบตองมัน
บอกเขาว่ามันซ้ำกันดอกว่ามันซ้ำ
นะครับตอนนี้น้องเอ็มยังไงน้องเอ็มโชว์ฝีมือหน่อย
ตัวใบมันบ่ซ้ำ
เจไปเอากระมังมาใส่ข้าวต้มที่เอ็นห่อแล้วนะกระมังอยู่ข้างบ้านพักเขา
นี่ใจสิบ่
เฮ็ดให้มันงามๆสั้นๆแล้วต่อไปมันก็สิสวยเอง
ล่างไปแล้วนะ อ่าฮัดลูกจะมาฮัดเอาเนาะฮัดเอา
แล้วมาหาหาหา เดี๋ยวมันก็สวย
เมื่อ ก็ทำสวยก็ทุกคนจะได้ทำนะครับทุกคนจะได้ทำอันนี้คือมาเรียน
เสร็จแล้วไปเสร็จตองแล้วไปนี่
เส้นแล้วเส้นแล้ว
เรียนครับตอนนี้ก็ห่อครับผมห่อ กำลังห่อน้องแบมเป็นยังไงน้องแบม
ไม่คือเลย
เอา
น้องแบมใส่ข้าวเยอะเดี๋ยว
เอาให้มันคือคือ
หวงอะไรนี่แหมนี่
พี่จิ๋วจะสอนพี่จิ๋วจะสอน
อะไรนี่
ไงตอนนี้น้องแบมกำลังเรียนครับผม
ตัวปตึกเนาะ
มาดูนะครับว่าของ โอ้ของน้องวิวได้เสร็จแล้วหนึ่งโคม
ยูก็เห็นเป็นน่ะ
มันคือยาวแท้
อย่าทำยาวเอ็ดเล่นคือตัวเอง หุยน้องวิวเสร็จแล้ว ถ้าลวดมันยาวก็ตัดออกนะลูกมันเลยอันนั้นน่ะมันจะไป
ยูมันก็เห็นดิ
มันจะไปแทงอันอื่นแตกวิว
ฮะ ครับ
ถ้า
ย่า
ครับค่อย
ลวดมันยาว
ย่า
มาบัดนี้
ตัดออก
มันสมนั่นเด้อ
ค่อยเปิดที่นี่ออกยังค่อย
อืม อ่า ไหนน้องวิวโชว์ผลงานหน่อยลูกอืมสวยเออสวย
หันเขา
ทำสวยน่าอร่อยน่าอร่อย น้องเอ็มตอนนี้น้องเอ็มได้ได้หนึ่งงีมแล้วน้องเอ็มได้หนึ่งงีม
มันยาวอ่ะ
อ่า ตอนนี้เราก็
เนี่ยเฮ็ดได้แล้วหนึ่ง
ทำได้แล้วสามโคม
ไหนนี่อันนี้ของ มากูสิ้นกันแล้วบัดนี้
ครับผมครับผมตอนนี้เราก็ห่อข้าวต้มเสร็จแล้วกำลังเรียงใส่หม้อนะครับเราได้รับหม้อเป็นกระมัง เรียงใส่หม้อเรียงใส่หม้อแล้วเขาก็สิไปต้มพี่น้องประมาณชั่วโมงหนึงสิสุกบ่บุมือนี่ ส่วนสิห่อแล้ว
โอ้ครับมันขาด
เราก็จะเรียงใส่หม้อไปต้มนะครับตอนนี้กำลังเรียงเรียงสวยๆมาดูเลย นี่โดยน้องปุยฝ้ายและน้องเนย
เมื่อการเงี้ยนะคือเลย
เรียงสวยๆ ครับเรียงแนวตั้งนะครับเพื่อจะได้ใส่น้ำให้ท่วมเลยต้ม นะครับผม แล้วเราเดี๋ยวเราไปต้มแล้วมาดูกันว่าสุกแล้วจะเป็นอย่างไรจะกินได้ไหมนะครับ ครับผมตอนนี้ข้าวต้มเฮากะ ต้มได้ประมาณชั่วโมงกว่ามันก็สุกแล้วครับ ต้มใส่กระมังเต็มกระมังหมักไงพี่น้องเบิ้ง ฟดบุ้ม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 ครับเดี๋ยวตอนนี้รอเดี๋ยวน้องแบมไปเอาใบตองมาลองเราก็จะเอาใส่ตะกร้าไว้พรุ่งนี้ก็จะเอาไปให้เด็กทานอาหารกลางวันนะทานกับอาหารกลางวัน แล้วก็ ทานกับอาหารกลางวันแล้วก็ ไอ้ที่อันไหนสวยๆเราก็จะเอาไป ทำบุญกองกฐินกับ
พอเลยครับ
ฮะ
ท่านพอ
ท่านผอ.กะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรียนเชิญคณะครูผอ.นะครับมาชิมนะครับเดี๋ยวจะเอาไปไว้ที่โต๊ะทุกท่านนะครับผมเป็น ฝีมือ ฝีมือเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านขามป้อมดงเย็นนะครับต้ม หามาแกะเบิ่งดู พี่บอกมาแกะเบิ่งจะอันไอ้มาแกะเบิ่งดูลูก นี่นี่เส้นนี้ก็ได้ นี่นี่ไอ้ นี่แกะมาดูดิ
โอ้ยเบิ่งก่อนมาบอกก่อน
เออเดี๋ยวกูไปเบิ่ง
สี่
มึงหอนได้กี่
อ่าเดี๋ยว น้องไอซ์กำลังแกะดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ
แกะเบิ่งไปนี่ครับ
ได้แล้ว เต็มเต็มกระมังเลยเอาพี่น้องเบิง กินเมดโรงเรียนเมดบ้าน เอามาอันห้องอันนี้ซื้อ
กูไปกินมงมดแดงเนาะอีไอ
ๆมาแล้ว ฮะ มวนมวนมวนเร็วๆเนี่ยเขาทาโดนแล้ว อืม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  มันไอไอแกชิมแล้ว
ไม่กูจับดู
มันเลย เอา
แบบแบบมากินมึงดูแบบ
เดี๋ยวไปกินดูแบม
เอาเจ๊คีบใส่นี่ลูก
แบมมากินมึงดู
มันอยู่บ่แตก
มากินมึงดู
เดี๋ยวจะเสียเลย
มากินแล้วมากินมากินมากินเลย
เอาคีบใส่
จะไปกินได้ยังมันดิ
อยู่ได้สองคน
ถ้าจะไปกินได้ยังมันดิ มากินกินมึง
เป็นไงมันสุกไหมไอ้
มาซิมเอ็มมาซิมกูดู
ตอนนี้เราก็คีบใส่หม้อ
ซิมเราก็บอกผู้คนมันเป็นไง
ตัวนอนตะกร้าไปเลยแต่เป็นแค่จังก่อตก
เอา ตอนนี้ก็เราคีบออกจากเตาแล้วนะครับ
เออ
คีบออกจากเตาแล้ว
อันนั้นจิ้มมันบอก
แผนกกินก็กินแผนกคีบออกก็คีบออกก็ติเต็มวะนี่ เป็นยังไงเอ็มผู้กินไปแล้วโคมหนึ่งมันสุกอยู่ใช่ไหมแบม
โอ้
อันนั้นเธอกินไส้อะไร
แต่แล้วอยู่ ใส่ใจ อันอันอันนี้คาดการณ์มา อันเดียวกัน
ไอ้ไอ้ไอ้
ด้วย
น้องเขาก็ไม่ได้เลือกอันงามๆ
หรือซอยเดือครับให้มันเย็นก่อนแน่ครับ
มืออื่นดิมืออื่นค่อยมาเลือก
โอ้ยชอบอยู่
ต้องไปเอาตะกร้ามาใส่อีกด้วยนี่
ค่ะไส้เดียวไส้เดียวกัน
เออกระไส้เดียวกันนั่นแหละ อันนั้นไส้อะไร
กดกัดได้ไหมหนู
ไส้อะไร ไหนมันสุกเอาเอามาให้เอามาให้ผู้ชมดูหน่อย
กล้วยกับเชิ้ต กล้วยค่ะกล้วยกล้วยกับเชิ้ต
กล้วย เจออนไส้เอ็นฟักทองให้เขาแกะ
ยี่สิบ
ไหนแบมเอามาดูแกะเบิ้งน้ำมัดมันน่ะเอออันนี้ละนี่
อันอันไหนมา
อันงามๆ
ค่ะคือจังของบอกเอ็มอะไรอยากเบิ่งหนัง
ใส่ใส่เอาอันนี้มาอันนี้มาให้เขาจะ
แซ่บอยู่ครับ คือจั่ง
พี่น้องเบิ้งข้าวต้มอ่ะฮ้อนๆสดๆร้อนๆนี่มัดสวยๆเด็กน้อยนักเรียนเฮ็ด
คือจั่งข้าวต้มนะครับ
ใส่เอามาเบิ่งดู
กินอยู่ค่ะ
กินอยู่โอฮากินอยู่ว่าสั่นบอกว่าเอามาให้พี่น้องเบิ่ง
เออ
กินอยู่ว่าสั่นเอาของเธอนั่นแหละอันนั้นน่ะ
โย
โอ้โหพี่น้องเบิ่งอันอันนี้ใส่อะไรนี่กล้วยใส่ถั่วด้วยถั่วสุกอยู่เนาะ
ดูครับ
สุกอร่อยว่าสั่นอร่อย
บ่สู้กับสิโตต่อย
อร่อยมันกิน อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
แบม
โอ้กูให้
แบมไม่เงี้ยว่าซ่าเลย
โอ้ยน้ำตาไหลแบบนี้พี่น้องอืม
แบมแค่ ยืมไหม
ทั้งสี่เลยฮ้อนแซ่บอร่อยนะครับ สมสมสมกับ
มึงกี่เป้า
ไม่เสียชื่อนะครับ อ่า การทำข้าวต้มมัดครั้งนี้ก็ขอขอบคุณวิทยากรนะครับ คุณแม่หวานใจพงคำผาย และคุณแม่โอไรพรมแพงนะครับ
เฮ้ย
ที่เป็นวิทยากรให้ความรู้กับเด็กนักเรียนนะครับ ผม
หมู
ก็ขอฝากช่อง YouTube ครูเปิ้ลสอนเลขนะครับผม เดี๋ยวเรามีกิจกรรมดีๆ กิจกรรมอะไรที่ดีๆครับ ที่สามารถอ่าให้นักเรียนได้เรียนรู้พัฒนาสืบสานสืบทอดต่อยอดนะครับ เราก็จะมานำเสนออีกนะครับ ขอฝากกดติดตามกดแชร์นะครับ คอมเมนต์ช่อง YouTube ครูเปิ้ลสอนเลขนะครับ สวัสดีครับ
มันที่เมียของ